สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นรุ่นที่แข็งโป๊กแข็งโป๊กของที่แปลงเลยนะครับไม่ได้เน้นความสูงนะครับแต่เป็นไม้ที่แข็งดูนะครับดูยอด เด้งกลับเลยความที่มันแข็งเพราะมันตากแดดนะครับเด้งกลับแล้วโคนเหรอครับ โคนโหใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากถุงก็หนักมากนะครับผมดูการสาธิตของผมแล้วเหวี่ยงแบบนี้นะครับไม่โอนเอ็นนะครับทนต่อแดดทนต่อลมนะครับมันแข็งนะครับถุงใหญ่ระบบรากดีนะครับรากเยอะมากเลยถุงเบอร์16นะครับแข็งแกร่งเราไม่ได้เน้นความสูงนะครับดูยอดที่มันแข็งครับ หักไม่มาเลย โน้มไม่มาเลยใบแข็งมาก นะมันกล้านนะครับมันกล้านแดดมากๆชุดนี้เปิดอยู่600 บาทเท่านั้นเองนะครับ จะได้โคนที่ใหญ่และแข็งและถุงใหญ่หนัก แข็งมาก600 บาทเท่านั้นเองเอารถมาทุกเองนะครับเพราะว่าถ้าใส่กล่องไปรษณีย์น่าได้กล่องละต้นเท่านั้นเองเพราะดินเราเน้นดินเยอะนะครับ เนี่ยทนแดดแน่นอนรุ่นนี้ ลูกค้าดูเลยผมสามารถ นี่ดูนะครับ ผมเหวี่ยงแล้วดินไม่ลงแล้วแบบนี้นี่ดูนะ ดูนะครับเหวี่ยงแบบนี้นะครับปึ๊บปึ๊บ ยอดกลับมาสู่สภาพเดิมแข็งโป๊กไม่มีโอนเอ็นไม่มีแตกใน
ความสูงความสูง ขอความสูงประมาณหน่อย
ความสูงประมาณผมสูง180ก็อยู่ประมาณนี้นะครับแต่ก็มีน้องบอลมีต้นที่สูงกว่านะครับแต่นี่คือเวลาเดี๋ยวเราเลือกถ้าได้เอายอดเอาแต่ต้นสวยๆมาโชว์สูงๆมาโชว์เดี๋ยวพอเลือกให้ลูกค้าได้ต้นเตี้ยไปลูกค้าด่าเราเลือกต้นที่ด้อยที่สุดมาให้ดูต้นสูงๆอะไรมีเยอะนะครับจะได้ไม้แข็งแบบนี้เลย เนี่ยครับยอดที่เป็นยอดแข็งนะครับ ผมโน้มเหรอดีดกลับเลยมันแข็งมากแล้วโคนใหญ่มากถุงหนักมาก นะครับใส่ได้แค่ต้นเดียวเพราะน้ำหนักมันจะเกินนะครับไปรษณีย์จะไม่รับเคอรี่จะไม่รับนะครับชุดนี้เปิดอยู่600 บาทนะครับ จะได้ไม้แข็งมาเลยนะครับไม่มีนะครับเดี๋ยวพอเอาไปตั้งแล้วมันเอ็นโน้มมาอยู่แบบนี้ไม่มี จะได้แข็งแบบนี้หมดเลยนะ หนัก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 มากนะหนักมากโอเคสาธิตเท่านี้พอเหนื่อยผมครับ